อ๋อมาแล้วก็เกยมาแล้วก็เกยมาแล้วก็เกยด้วยพลังอันศักดิ์สิทธิ์ขอให้น้องๆทุกคนที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้ช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชิกกี้กับเอ็นเจด้วยเถอะอ๋อมาแล้วก็เกยเพียง คนที่กดไลค์ขอให้สวยๆน่ารักทุกคนเลยนะ
หายเอ็นเจ
อะไรกันเล่า
เธอแน่ใจหรือเปล่าว่าเราไม่ได้หลงทางน่ะ
ฉันแน่ใจสุดๆเลยอ่ะก็ในแผนที่ที่ดูมามันบอกว่าอยู่แถวๆนี้นี่นะ
เอาล่ะในวันนี้มีคนไหว้วานเรามาให้ไปช่วยปราบผีให้นะสิ
ก็รู้อยู่หรอกแต่ว่าหมู่บ้านเนี่ยอยู่ตรงไหนกันล่ะฮะ
ไหวดันมาหลงทางในป่าก่อนซะได้เอาเป็นว่าเดินตามทิศทางนี้ไปเรื่อยๆแล้วกัน
เห็นว่าให้ตามต้นไม้สูงๆไปแล้วต้นไม้ในป่าเนี่ยดันสูงหมดเลยซะด้วยสิ
อ๋อเดี๋ยวนะ
อ๋อเฮ้ยมันจะเจอแล้ว
ไหวมาถูกทางด้วยฮะนี่ไงล่ะคนที่จ้างเรามาคุณลุง Villager คนนี้แหละ
ฮ่อฮ่อหวัดดีเด็กๆ พวกเธอคือคนที่จะมาปราบผีให้พวกเราใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
โอ้โหพอดีเลยมาสักที
คือว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอครับ
อ๋อคือว่านะเรื่องมันมีอยู่ว่ามันมี Villager คนหนึ่งนะสิเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาวิ่งไล่กัดชาวบ้านคนอื่นไปทั่วเลยล่ะ
เฮ้วิ่งไล่กัดคนอื่นไปทั่วอย่างนั้นเหรอ
เขาอาจจะติดโรคพิษสุนัขบ้าก็ได้นะ
โอ้ไม่ใช่หรอกแม่หนูไม่ใช่พิษสุนัขบ้าหรอกเรื่องราวมันมีมากกว่านั้นในตอนที่ Villager คนนี้มีปากเสียงกับคนอื่นนะอยู่ๆเขาก็ได้กลายร่างเป็น Villager หัวโตปากกว้างนะสิ
เฮ้
ฮะหัวโตปากกว้างอย่างนั้นเหรอ
แปลกชะมัดเลยอะเอ็นเจ
ไม่เคยเห็นเคสแบบนี้มาก่อนเลยฮะ
โอ้แล้วก็นอกนั้นยังไม่พอนะเขาไล่กัดชาวบ้านอย่างที่ฉันบอกกันแหละและไม่ได้กัดธรรมดานะกัดถึงขั้นหัวขาดเลย
หวา
หาหัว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 ขาดอ่ะฉันกลับลาชิกกี้
เฮ้ยเดี๋ยวสิเอ็นเจ
อะไรกันเล่าใครจะไปอยู่ให้หัวขาดกันล่ะฮะ
หวายที่เธอพูดมามันก็จริงแต่ว่าเขาไหว้วานเรามาให้มาจัดการให้เขาน่ะทรงแบบเนี้ยฉันว่าชัดเลยโดนผีสิงแน่นอน
ฮ่าฮ่าฉันก็รู้อยู่แล้วล่ะไว้ใจอาจารย์เอ็นเจคนนี้ได้เลยฉันเตรียมของมาหมดแล้ว
โอ้โหมาแล้วมาแล้วอาจารย์เอ็นเจ เอาล่ะเอ็นเจเธอเตรียมของมาหรือเปล่านะ
ห้อยห้อยนี่นายถามใครกันอยู่นะฮะระดับอาจารย์เอ็นเจคนนี้แล้วฉันน่ะเตรียมทุกอย่างมาครบหมดแล้ว
โอ้โห
อันนี้ไว้เผื่อผีเป็นต่างชาติอ่ะ
คัมภีร์ไบเบิลอย่างนั้นเหรอเธอเอาเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษมาด้วยหรือเปล่านะ
เออภาษาอังกฤษอย่างนั้นเหรอเออ
ฮ่าดูเหมือนจะไม่ได้เอามาสินะแต่ไม่เป็นไรหรอกคัมภีร์คาถาก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันแหละ
ใช่แล้วใช่แล้วส่วนชิ้นที่สองก็คือเจ้านี่
เฮ้อะไรอะ
อันเนี้ยไม่ได้มาใช้ไว้สำหรับปราบผีแต่เอาไว้สำหรับให้แคล้วคลาดยังไงล่ะมันคือชื่อว่าโทเทมหลวงปู่รอด
ว้าวหลวงปู่รอดอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เครื่องรางอาถรรพ์สินะเจ๋งเลย
แค่พกเอาไว้ก็เหมือนมีเก้าชีวิตแล้วมาดูชิ้นต่อไปกันเลย
หืมอันนั้นอะไรเหรอ
แท่นบูชาเคลื่อนที
แท่น่บูชาเคลื่อนที่อย่างนั้นเหรอ
แค่วางเอาไว้แบบนี้ก็ได้แท่นบูชาแล้ว
เฮ้ยฉันว่าไม่ใช่แล้วเนี่ยเอ็นเจไอ้นี่มันดูแปลกๆแฮะ
<laughs> ช่างเถอะมาดูชิ้นต่อไปกันต่อเน่เน่
โว้วันนี้เจ๋งสุดเลยมีดลงอาคม
มาจากเจ็ดป่าช้าเลยนะ
สุดยอดเลยแบบนี้ปราบผีได้ทุกตัวแน่นอน
แล้วก็มาถึงวัตถุมงคลจตุคามรามเทพ
เอ๋นั่นมันดูเหมือน emerald ธรรมดาไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเอเมอรัลเนี้ยปลุกเสกมาเก้าวัดทั่วไทยเลยนะ
ว้าว emerald ปลุกเสกอย่างนั้นเหรอสุดยอดไปเลยแบบนี้ปราบได้แน่นอน
โอ้โหดูเหมือนว่าพวกเธอจะเตรียมตัวมาดีมากเลยนะถ้าอย่างนี้น่าจะปราบผีได้จริงๆ
ไว้ใจฉันได้เลยไม่ว่าจะเป็นผีอะไรฉันก็ปราบได้หมดเฮ้อ
ใช่แล้วล่ะครับคุณลุง
โอ้โหถ้าอย่างนั้นฉันฝากพวกเธอด้วยนะ
อ้อ
โอเคเอาล่ะ เอ็น เจ เดินทางไปปราบผีกันดีกว่า
ลุยเลย
โอ้ระวังตัวด้วยนะเด็กๆ
เอาล่ะข้อมูลที่ฉันได้มาเหมือนเจ้านั่นจะอยู่แถวลานกว้างที่อยู่ใกล้ๆสะพานพระจันทร์นะมันควรจะอยู่แถวนี้สิ
หลงอีกแล้วเหรอเนี่ยอ๋อเดี๋ยวนะ เอ็น เจ นั่นไงสะพานสะพานจริงๆด้วยและดูเหมือนว่าจะเป็นสะพานสู่ดวงจันทร์จริงๆด้วยฮะ
ฉันบอกนายแล้วตามมาเลย
เป็นสถานที่ตกปลาของคนในหมู่บ้านสินะ
อืม
เอาล่ะเอาล่ะรีบไปกันเถอะอืมถ้าจำไม่ผิดแล้วจากที่ตกปลาน่าจะอยู่แถวๆตรงนี้นะ
เฮ้ยเสียงเหมือนมีจระเข้แถวนี้เลยอ่ะแถมแถวนี้ก็ยังวังเวงสุดๆด้วยอ่ะอยู่ไหนนะโอ้
เอา
ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บขาของฉัน
เอ๋ยไงดันสะดุดซะได้ล่ะเนี่ยโอเคหรือเปล่า
โอ้ยฉันโอเคทำไมมีหินมาอยู่แถวนี้อ่ะ
เฮ้นั่นมันก้อนอะไรกันอะไม่ใช่ก้อนหินนี่นาเอ็นเจรูปร่างแปลกๆคืออะไรกันนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เอ็นเจนี่นี่มันไม่ใช่ก้อนหินแล้วนี่มัน
ย
หัวของ villager
เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วสิมีหัวขาดอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
บ้าด่านี่นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยทำไมถึงได้มีหัวของ villager มาอยู่แถวนี้ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้มีแค่อันเดียวนี่นะเอ็นเจมันมีเต็มไปหมดเลยอะนี่มันหัว villager ทั้งนั้นเลยนี่นะ
นี่มันสภาพสุดหลอนสุดสยองที่สุดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวชะมัด
Villager ที่มาตกปลาตายหมดแล้วอะ
นี่มันฝีมือของใครกันล่ะเนี่ยหรือหรือว่าเป็นฝีมือของสัตว์ป่าหรือเปล่าเอ็นเจ
เอ้ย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 ฉันก็ไม่รู้เอ้ยฮะ
อ่ะเดี๋ยวนะตรงตรงนั้นเอ็นเจ ข้างหลังเธอมันมันคือตัวอะไรกันน่ะ
โอ้ยชัดเลย
เฮ้ยอย่าบอกนะหรือหรือว่าเจ้านั่นมันคือเฮ้ยชัดเลย เอ็น เจ Villager หัวโต
มันโผล่ออกมาแล้
เฮ้ยใจเย็นก่อนพวกเรามาเพื่อมาปราบมันไม่ใช่เหรอ
ว
เอ็น เจ เธอเธอเตรียมของมาแล้วใช่ไหม
แต่ฉันเตรียมมาทุกๆอย่างแล้วเริ่มจากเจ้านี่ก่อนเลยละกัน
อ๋อนั่นคือคัมภีร์ไบเบิลที่เธอบอกใช่ไหมคาถาอาคมเยี่ยมเลยแล้วแล้วเราต้องทำยังไงอะเอ็นเจ
ไม่ยากเลยก็แค่เข้าไปสวดมนต์ใส่เจ้าผีร้ายในร่างกายก็จะดีดออกมาเฮ้ย
ไหวไปสวดมนต์ใส่มันอย่างนั้นเหรอมันจะได้ผลจริงไหมเนี่ยแต่ว่าลองดูก็ได้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเฮ้ยไปกันเลย
เฮ้ยเฮ้ยกระดึบเอาแล้วนะโอมนะโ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 มตัสสะนะโมนะโมตัสสะนะโมนะโมเฮ้ ผีเจ้ากระเด้งออกไปเจ้ากระเด้งเจ้ากระเด้งกระเด้งออกไป โอมเพียง ยายโอ๊ยโอ๊ยทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะเนี่ย
เฮ้ยดูท่าแล้วจะไม่ได้ผลนะเอ็นเจ
ช่วยฉันด้วยชิคกี้
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเร็ว
เอ้ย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 พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วยฮ่าฮ่า
หนีไป ทางนี้ทางนี้มานี่มานี่มานี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหนื่อยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอดตายมาได้ก็ดีไปแล้วเอ็นเจเจ้าตัวนั้นมันโหดชะมัดเลยฟันทองซะด้วย
โหยเจ้าคัมภีร์เนี่ยทิ้งไปเลยใช้การไม่ได้ไหนว่าห้อยหลวงปู่รอดแล้วจะรอดไงไม่เห็นรอดเลยอ่ะ
เฮ้ยนั่นสินะไม่เห็นจะรอดเลยโดนไล่งับตูดไปแล้วว่าแต่ต่อไปเธอจะใช้วิธีไหนล่ะเอ็นเจ
สงสัยต้องใช้วิธีแบบดั้งเดิมซะแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อถังน้ำอย่างนั้นเหรออ๋อหรือว่าที่คุณลุงพ่อมดเคยสอนไว้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
Yes sir
ถ้าอย่างนั้นก่อนอื่นเราจะต้องไปตักน้ำมาทำน้ำมนต์ก่อนสินะ
ถูกต้องแล้วลาชิกกี้ขั้นตอนแรกฉันก็จะต้องตักน้ำมาเสร็จแล้วก็เอาเทียนพิธีกรรมมาตั้งไว้แบบนี้ขีดวงเวทให้เรียบร้อย
โอเค วงแหวนเวทเรียบร้อยพร้อมแล้ว
เอาล่ะฉันต้องใช้สมาธิมากๆในการปลุกเสกนะชิกกี้นายห้ามกวนล่ะอ๋อมัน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 อ๋อมันดูไม่ชมมันยามันยามันยานะนะโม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 อ๋อ จงมาน้ำมนต์วิเศษฮ่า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  เท่านี้เราก็ได้น้ำมนต์วิเศษมาแล้วชิกกี้
โอ้โหดูศักดิ์สิทธิ์สุดๆไปเลยอ่ะ เอ็น เจ แบบนี้มันต้องใช้ได้แน่นอน
ฉันบอกเลยนะว่าโดนน้ำมนต์ไปทีอ่ะจะต้องกรีดร้องแน่นอน
เจ๋งแจ๋วดูสุดยอดไปเลยฮะน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์อันเนี้ยต้องปราบผีได้แน่นอนเอาละไปลุยกันเลย เอ็น เจ
ไปลุยกันเลยจัดการเจ้าผีร้ายโดนฉันแน่ฉันจะจัดการแล้วนะ
โอเคเอาเลย เอ็น เจ จัดการมันด้วยน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เลย
นี่นะเป็นไงเจ็บปวดแสบร้อนนะสิฮ่าฮ่า
ไม่เห็นมันจะร้อนทุรนทุรายอะไรเลยอ่ะ เอ็น เจ
เออ
ดูท่าทางแล้วมันยังปกติสุดๆไปเลยอ่ะ
ก็นั่นนะสิโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วชิคกี้เฮ้
อีกอย่างนึงมาทางนี้แล้วเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เหมือนจะไม่ได้ผลรีบวิ่งแล้ววิ่งแล้วหนีแล้วเอ็นเจ
ย เฮ้ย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 มาแล้วชิคกี้มาแล้วเฮ้
เฮ้ ย ขนาดน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ได้ผลอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ย นี่มันบ้าชัดๆเลยอ่ะ
วิ่งแล้ววิ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยดีนะว่ายังรอดมาได้แหละเกือบไปแล้วเอ็นเจ
โธ่เอ้ยเหมือนน้ำมนต์เมื่อกี้ยังศักดิ์สิทธิ์ไม่พอนะปกติเราต้องใช้น้ำมนต์จากฟ้านะสิแต่นี่ใช้จากลำธารน่ะ
เอ๋เธอคิดว่าอย่างนั้นเหรอ
ก็ต้องแงอยู่แล้วสิน้ำจากฟ้าน่ะคือน้ำที่บริสุทธิ์
โอ้ยวันนี้ฝนคงไม่ตกหรอกช่างเถอะดูท่าแล้วน้ำมนต์ก็ไม่น่าจะได้ผลกับมันหรอกเอาเป็นว่าเธอมีวิธีอื่นเหลืออีกบ้างไหม
มีสิฉันจะใช้เจ้านี้
โอ้โหนั่นนั่นมันมีดลงอาคมนี่นะ
ฮ่า
ว้าวรู้สึกได้เลยว่าอันนี้ต้องใช้ได้แน่นอน
มั่นใจได้เลยเจ้าเนี่ยสำเร็จแน่นอน
ว่าแต่เราจะต้องทำยังไงถึงจะใช้ได้เหรอ เอ็น เจ
ก็ต้องปลุกเสกก่อนนะเซ
โอ้โหว้าววางไว้ในวงแหวนเวทสินะดูศักดิ์สิทธิ์จริงๆด้วยฮะ
ใช่แล้วหลังจากนั้นก็จุดไฟเข้าไปความหมายของแสงสว่างก็คือดวงไฟ
ว้าวลงอาคมเผาด้วยไฟเลยอย่างนั้นเหรอนี่มันโหดสุดๆไปเลยดูขลังสุดๆโอ้โห
โถเอ้ยไม่อยากจะพูดมาเดี๋ยวใส่คาถาลงไปก่อนงึมงำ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 โอมงึมงำเพียง
โอ้โหขนาดคาถายังดูขลัง
เอาล่ะถึงเวลาแล้ว
มาแล้วมาแล้วสุดยอดเลย
มาเลยปลั๊กก็เออเอาหายไปไหนแล้วอ่ะไม่อยู่เลยอ่ะละลายไปกับอากาศแล้วอ่ะสงสัยไฟจะแรงไป
เอ๊ะ มา อ๋อ อ้าวเอ็นเจ มามา มันหายไปไหนอะ ดูเหมือนว่าดาบลงอาคมของเธอจะไหม้ไปกับไฟแล้วนะ
ยาฮ่าฮ่าบ้าเอ้ยดันใช้ไฟแรงไปซะงั้นน่ะ
โอ้ ยไม่เห็นมีใครบอกเลยว่ามันไม่ทนไฟอ่ะปกติโยนของลงไฟมันก็ไหม้หายไปอยู่แล้วอ่ะทำแบบนี้ดาบลงอาคมของเธอมันก็ไหม้พร้อมไปกับไฟนะสิไม่เหลือแล้วเหลือแต่ฝุ่น
เออจบสิ้นแล้วโอ้ไม่สิฉันยังมีอีกอย่างหนึ่งนี่นะจตุคามรามเทพเจ้าเนี่ยต้องได้ผลจะชัวร์กดสาธุเก้าสิบเก้า
เอ๋ยฉันเริ่มไม่เชื่อของขลังอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย เอ็น เจ
โอ้ยเนี่ยปลุกเสกมาเก้าวัดทั่วไทยเลยนะ
เอ๋มันจะใช้ได้จริงไหมล่ะเนี่ยแต่ดูจากวิธีที่ผ่านมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยน่าจะพึ่งไม่ได้นะ เอ็น เจ อ๋อเดี๋ยวนะฉันพอจะคิดอะไรออกแล้วจตุคามอะไรนั่นของเธอน่ะทำมาจาก emerald อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว emerald ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ๊ะถ้าอย่างนั้นมันก็ยังเป็น emerald อยู่นะสิ
ก็ใช่นะสิ
เฮ้ถ้าอย่างนั้นอ่ะส่งมันนี่เร็ว
เฮ้ยเอาไปทำไมอ่ะโอ้ยเอาเอาไปก็เอาไปเอานี่ฉันให้หมดเลย
เอามาให้หมดเลยเอามาให้หมดเลย
เอ้ยใจเย็นๆสิหมดแล้วเนี่ยไปทำไมกันแน่นะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเจ้านั่นมันเดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆฮะ
เอ้ยชิกกี้ทำอะไรสักอย่างเถอะ
เอ๊ะการตอบสนองของมันแบบนี้ฉันว่ามันอาจจะจริงก็ได้นะสิ่งที่ฉันสันนิษฐานเนี่ยถ้าข้อสันนิษฐานฉันเป็นจริงมันอาจจะใช้ได้ก็ได้นะวิธีนี้ฉันคิดว่าถึงมันจะกลายร่างเป็น Villager หัวโตแล้วน่ะยังไงมันก็ยังเป็น Villager อยู่เพราะฉะนั้นมันจะต้องชอบ emerald เหมือน Villager ทั่วไปแน่ๆฉันก็เลย craft บล็อก emerald มา
โอ้ว้าวฉลาดสุดๆไปเลยนายนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเฮ้ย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 
ใช่แล้วแหละแล้วดูการตอบสนองของมันสิยิ่งฉันถือบล็อกไว้แบบเนี้ยมันยิ่งขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆใกล้เรื่อยๆแสดงว่ามันอยากได้ emerald นี้สินะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือจะเอาบล็อก emerald เนี่ยไปโยนใส่มันเอาแหละเอาไปเลย เอ็น เจ
ฮะฉันเหรอ
ใช่ใช่แล้วเธอนั่นแหละเป็นหมอผีไม่ใช่เหรอ
โธ่เอ้ยฉันอีกแล้วเย้ยโอ้ยตกใจ
เฮ้ยมันขยับเข้ามาใกล้อีกแล้วชัดเจนเลยเอ็น เจ ถ้าเป็นอย่างนี้ฉันคิดว่าวิธีนี้ต้องได้ผลแน่นอนเลย
โอเคเดี๋ยวปลุกเสกก่อน
เฮ้ยไม่ต้องปลุกทรงปลุกเสกอะไรแล้ว เอ็น เจ เอาเข้าไปโยนเลย
เออเอาก็เอาอย่านี่แน่
เฮ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงบ้างได้ผลไหม
เออเฮ้ยชิกกี้ดูสิ ชาวบ้านที่โดนผีสิงกลับมาเป็น villager ปกติแล้ว
เฮ้ ดูเหมือนว่าจะสำเร็จนะ เอ็น เจ
พวกเรานี่เก่งชะมัดเลยอ่ะ
ว้า วสุดยอดเลย work ฮะ
เจ๋งแจ๋ว
เฮ้ยสำเร็จสำเร็จเราปราบผีสำเร็จแล้ว
เงยเท่านี้เราก็รีบไปรับค่าจ้างแล้วกลับบ้านกันเถอะฉันหิวข้าวแล้วอ่ะ
นั่นสิรีบกลับไปรับค่าจ้างแล้วรีบกลับบ้านดีกว่าไปกันเถอะไปกันเถอะเร็วเข้า
กลับบ้านกลับบ้าน
ว้าว
โอ้ยคิดถึงบ้านจัง
รับค่าจ้างรับค่าจ้างแล้วรีบกลับหมู่บ้านกันดีกว่า
วู้ฮู้กลับบ้า
วู้ฮู
น
้